สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่บักปังสิพาไปเบิ่งวิธีต้มถั่วง่ายๆ พี่น้องตามมาเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้แหละพี่น้อง วิธีต้มถั่วให้นุ่มง่ายๆก็คือแช่ทิ้งไปจักคืนคืนหนึ่งก็สิออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้พี่น้อง แล้วก็นำล้างจักสามน้ำให้มันสะอาดแล้วก็นำไปต้มจักชั่วโมงหนึ่งเนาะ หลังจากล้างถั่วสะอาดแล้วก็นำมาต้ม พี่น้องไฟอ่อนๆ ต้มถั่วให้นุ่ม เคล็ดลับของแม่บักปัง ง่ายๆ นี่ ไฟอ่อนๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ต้มไว้จักชั่วโมงหนึ่ง ต้มไว้ชั่วโมงหนึ่งก็น้ำก็สิแห้งประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แต่ก็บ่ต้องเอาถ่านออก มีไฟอยู่หน่อยหนึ่ง เอาไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันจะได้อุ่นแล้วก็จะได้บ่เสียบ่บูดสายมา ตอนแลงก็อุ่นไว้อีกจั่งซี้บ่ต้องใส่ตู้เย็นเนาะพี่น้อง กินได้สองสามมื้อ ตื่นเช้ามาก็อุ่นอีก ประมาณนี้แหละบ่ต้องใส่ตู้เย็นยาก พี่น้องมากินถั่วเพื่อสุขภาพกับแม่บักปังเด้อ สิมีถั่วห้าสีพี่น้อง ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ลูกเดือย บ่ได้ใส่น้ำตาลนะพี่น้อง กินง่ายๆ นุ่ม กินง่าย